สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน ได้อยู่นะคะ ได้2นอยนะ ถ้าใครลูกคือไม่เด้งรู้จะเด้งยังไงเลยอะทุกคน จริง ถ้าใครเอาตัวฟันไปรูดอะไม่รู้จะเด้งยังไงเลยนะคะ พิเศษมานะคะ มาเด้งนะคะ อ่าฮะ นี่มาอะไรมาอะไรมาอะไร มานี่เลยนะคะ มา13ด้วยนะคะ เด่น ไม่เป็นไรค่ะ มาได้ มา1แล้วนะคะ แล้วก็ มา1เหมือนกันค่ะ18กับ15นะคะ มาแบบตัวของเขาเองเลยนะคะ VIP หลุดนะ VIP ก็คือมาตัวเด่นนี่เลยนะคะ62 65 69นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครเล่นตัวเด่นก็คือได้ตังค์นะคะ ถ้าใครรูดก็ได้ตังค์เหมือนกันนะคะ ถ้าใครรูด3กับ6เนาะ นะคะ ถ้าใครรูด3กับ6อ่ะได้2น้อยเลยนะทุกคน นะคะ พิเศษก็มา3เห็นไหม VIP ก็คือไม่มาแต่ว่า ปกVIP เอ้ย VIP มานะคะ ปกติไม่มานะคะ ถ้าใครเล่นเด่น3กับ6นะคะ แต่ต้องรูดนะทุกคนนะคะ เจาะก็รูดนะคะ ประมาณนี้นะ มาเล่าต่อไปเด้อ วิ่งอะไรดีวันพรุ่งนี้ 0แบบเยอะมากนะทุกคน อยากเจาะตามตัวให้จังเลยแต่ว่ามันเยอะอ่ะ ปากกาสีเขียว ไอ้สีน้ำเงิน ทุกคนเจาะตามตัวได้เจาะนะคะหนูจะบอกให้หนึ่งวิ่งรูด0นะคะพันศูนย์นะคะ มาเดี๋ยวนี้ เจาะ02 06 08 09 28 68 9 ช่วงนี้ก็ตัวรูดตัวฟันก็มาบ่อยนะ แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะคนเรา เอ้ย หวยเนาะ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ 04 แล้วก็ 14 นะทุกคน แล้วหนูจะบอกให้ กัน เธออยู่ในสูตรนะทุกคน แต่ว่าเธอมาแล้วอะ เธอมารอบที่ผ่านมาแล้วอะ คือมันอยู่ในสูตรไงทุกคนเข้าใจปะ เด่นมาเด่นเดียว <laughs> เด่น 17 นะคะ วิน นี่นะกะนะกะกะ <laughs> เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยหนูก็ว่า รักพี่เสือเลยน้องทุกคนเข้าใจปะ02มาจะอธิบาย มาถึงรอบอธิบายนะคะ นักเรียน <laughs> 0นะคะ ใครเล่น 0 กับ 6 นะคะ 0 ก็ 03 06 09 6 ก็ 62 65 69 นะทุกคน โอเคนะคะ 0 03 06 09 6 62 65 69 เด่น 1 กับ 7 1 ก็ 10 14 17 7 ก็ 70 73 76 แล้วก็วิน แล้วก็นี่คือวิน 3 ฮานอยนะคะ หวยของเราเล่นได้ 3 สเต็ปเลยนะทุกคน 0 0 1 เอ้ย 0 ก็ 03 06 09 6 ก็ 62 65 69 นะคะ ถ้าใครเล่น 2 ตัวนี้นะคะ เจาะแค่ 6 ตัว อันนี้ก็เหมือนกัน 1 1 0 1 4 1 7 7 0 7 3 7 6 แล้วก็วิน จบเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ประมาณนี้แหละฮานอย ใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านนะ ให้เพียงแค่แนวทางนะ สนับสนุนเพจก็ นี่เลยนะคะธนาคารกรุงไทยนะคะ ทุกคนค่าปากกานะ คะ ชอบตามไม่ชอบผ่านค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ